ผม โดนครับพี่น้อง อ้ว ใส่สวยครับผม สามสิบแปดนะครับผม นี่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  ประมาณนี้ได้ครับผม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกับบ่าวก๊อตสายล่าครับผม มื้อนี้พามาล่าปลาดาบครับผม มาสามสี่คนนี่แหละครับผม ห้าคนครับพี่น้อง นี่กับบรรยากาศครับผม นั่นทางพุ่นก็สามคนละ อันนี้ก็กำลังตามมาอีกคนหนึ่งครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรวมๆครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ได้การครับพี่น้องปะสิพาไปลุยปลาดาบ ตอนนี้ก็เป็นทุ่มกว่าท่านในมืดครับพี่น้อง ไปเฮาไปลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ ครับผม พี่น้อง มาลองไม้แรกเลยครับ กับเหยื่อปากอีกเช่นเคยครับพี่น้อง ไปไปลุ้นนำกันว่าไม้แรกมื้อนี้เฮาสิหมานบ่ จุบชุบชุบชุบจัดไปครับผม นี่ครับบรรยากาศรวมๆครับ คนครับ อีกสองคนครับพี่ แต่ว่าอีกสองคนไปทางพี่เนาะครับ มาลุ้นนำกันครับผม ก่อช้าๆครับผม นี่ครับ ปลาดาบกำลังออกมาครับพี่น้อง ไหลอยู่ครับ ไหลครับผม เดี๋ยวก็ปาบ เดี๋ยวก็ปาบ เดี๋ยวก็ปาบครับผม อืม เดี๋ยวก็ปาบครับ อันนี้ก็จัดไม่แล้วอีกแล้วครับผม นี่ครับโอ้โห ดิ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับปลาดาบครับพี่น้อง จัดมาตัวหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปครับเมื่อหัน นี่ครับลอยลอยเหงือกได้ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่แหละท่านผู้ชม <laughs> เรียบร้อยครับผมหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปแซกันเลยครับผม มัดลามไว้ครับพี่น้อง มัดลามไว้ครับ ว้าว นี่ครับผม โอ้ ลามไว้นี่ไปเบิ้งตัวไม้กันเลยครับผมผม โดนครับพี่น้อง โอ้ ใส่สวยครับผม โดนแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ผิดดาบครับผมเปิดไฟบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันสิตื่นครับพี่น้อง เราต้องปิดไฟตีครับผม นี่ครับปลาดาบ เกือบหลุดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมพี่น้องตกปลาดาบถึกปลาเบียดครับพี่น้อง ผิดคิ้วครับผม นี่ก็ใส่สวยเลยครับพี่น้อง รุ่นอ่า เดี๋ยวผมดิวัดเดี๋ยวเบิ้งเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องมาเบิ่งความยาวของมันครับผม นี่ครับผม ประมาณ ใส่สามสิบเจ็ดครับผม นี่ครับผม ประมาณสามสิบเจ็ดครับผม สามสิบแปดนะครับผมนี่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  ประมาณนี้ได้ครับผม นี่แหละครับผมปลาแบดครับผม ฝากติดตามชมเลยนะครับผม ครับ ครับ พี่น้องคลิปนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ ผลงานครับผม อันนี้เป็นปลาแบดกับปลาดาบครับผม นี่ครับ ยก ใส่งามเลยครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับผมหมักปากกว้างกำปั้นเขาเหยียบได้ครับผม <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง
เขาเกือบได้แล้วบ่แม่นได้แล้ว
เออ มื้อนี้กับบ่ค่อยหมานปานใดเพราะว่าได้อยู่ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาเพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า
เอาหลายบ่ได้
แม่นครับผม <laughs> มื้อนี้ก็แม่บ้านก็ ถ่ายอยู่ครับผม ตกโดนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ